โอ้ย พี่น้อง พวกผู้ชายเพิ่นกินลาบซี้น ข้อยบ่กิน ข้อยเอาตัวนี้ สุดยอดเลย
ให้กินอิ่มก่อนเด้อ จังมื้อ
ผักจะสิเอาอยู่เฮ้ย จะกินบ่ได้หรอกคะ
บ่เยอะ
ไอ้ตัวน่ะบ่มักดอก
พี่น้อง กระดง บาดคำๆ เนาะก็ว่า โอ้ย สมบูรณ์สักบ่าหมูได้ กินหมูก็ได้
อะไร มันแค่ไหนนี่ ต้มคือบ่คายค่ะ
บ่ พาแล้ว มื้อ
ไปกินมาแรงบ่
ต้มแรง
ไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วบ่
ไอ้บนมันใส่ตู้เย็นนะ มันหลายๆ มันกินหมด
แต่ละมื้อเจ้านายสิเข้ามานั่น ท้องถ่ายครับ คือหับแม่มาแต่ตลาดนี่ล่ะ
ก็คือว่าน้ำกับพุ้นในสีเดียวกัน
เออ ก็ว่า
ตำบักหุ่งใส่นะ
บ่ได้เปลี่ยนอัน
ไปบ่กินข้าวเข้าไป มันหิวๆ ถ่าเพิ่นกินแซ่บ เจ้าเพิ่นสิกลับไว้บ่จักคือ ขึ้นบ้านคราวเดียวหนึ่ง เจ้าสิโทรมา
ให้ไปทันเด้อ อย่าพาขึ้นรถเด้อ
กินข้าวอิ่มก่อนเนาะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่แหละเจ้านายใจดี
คน เจ้านาย มาใกล้ๆ อีหลีได้จังกอบบอก
ปกติจนไขประตู
เออ แต่เก่าหันเฮาไขประตูถ่าพี่
นี่เสียงมันคือบ่ชัด
เออ ก็ยังบอกเลยเด้
โอ้
มันข่อยบ่คุ้มนะก็เชิญว่ะ
แต่เก่าก็บ่ายเนาะ
มีของฝากพิเศษ ขนมกล้วย ขนมจักอัน บุญขนมตัวเมื่อล่ะ เลยยังขายปันกัน ของพิเศษ มื้อนี้ก็ท่านนะคะ ไปหาพี่หาน้อง เจ้านายเพิ่นมาเตรียมเครื่องให้เพิ่น แล้วก็ไปรอบเดียว ครบ
บ่ได้มาจะสบายได้ บ่เอาน้ำมันผากมาให้ ฝนตกเนี่ย นี่จะน้อยก็เปื้อกัน
มันสิบิดเลยนะเพิ่น
โอ้ย หยอดนี่ หญ้ามันยังคือขึ้น
ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน แซ่บ